DreamnistaPodcast กับ Nan Piramas สวัสดีค่ะ DreamnistaPodcast อี พี นี้แนนจะมาพูดถึงเรื่อง Chronotypes นะคะ Chronotypes คือลักษณะไทม์ไลน์ของแต่ละบุคคล ที่จะมีช่วงเวลาที่ตื่นที่สุด ช่วงที่ง่วงที่สุดที่แตกต่างกัน แบ่งออกเป็น สาม ลักษณะ อย่างแรกเรียกว่า Early Bird หรือ Lark อย่างที่สองเรียกว่า Night Owl หรือนกฮูกนะคะ และอย่างที่สามเนี่ยจะเป็นตัวกึ่งกลางระหว่างทั้งสองอันเรียกว่า Third Bird และเราเนี่ยจะมีวิธีการจัดการตารางตัวเองยังไงให้เกิด Peak Performance ตาม Chronotypes ของเรานะคะ แล้วก็พอดแคสต์นี้เนี่ยจะมาจากหนังสือชื่อ When The Scientific Secrets of Perfect Timing นะคะ ของ Daniel H. Pink ที่เป็นนักเขียนนะคะ เจ้าของผลงาน New York Times Bestseller สี่เล่มนะคะ เช่น Drive To Sell is Human แล้วก็ A Whole New Mind นะคะ ก็คราวนี้เนี่ยเราลองนึกถึงวันว่างๆนะคะ ที่เราเนี่ยไม่ต้องระบุเวลาตื่นนอนเพื่อที่จะไปไหน แล้วก็ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองดูนะคะ อย่างที่หนึ่ง ลองดูว่าปกติเราเข้านอนตอนกี่โมง ข้อที่สองนะคะ ปกติเราตื่นกี่โมง และข้อที่สามเนี่ยลองหาเวลากึ่งกลางของเวลาทั้งสองข้อนะคะ ว่าคือเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าวันนี้เนี่ยเรานอนตอนเที่ยงคืน ตื่นหกโมงเช้านะคะ เวลากึ่งกลางเราคือตีสาม ถ้าเรานอนสี่ทุ่ม ตื่นตีห้านะคะ เวลากึ่งกลางเราคือตีหนึ่งครึ่ง ถ้าเรานอนตอนตีสี่นะคะ ตื่นเที่ยง เวลากึ่งกลางเราคือแปดโมงเช้า ถ้าวันนี้เราเป็น lark นะคะ เวลากึ่งกลางของเราเนี่ยจะเป็นตอนเที่ยงคืนถึงตีสาม ถ้าเราเป็น Third Bird นะคะ เวลากึ่งกลางเราเนี่ยจะเป็นตอนตีสามถึงตีห้า ถ้าเราเป็นนกฮูกนะคะ เวลากึ่งกลางเราคือหกโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ซึ่งคนเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยนะคะ จะเป็น lark เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเป็น Third Bird นะคะ ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นนกฮูกเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่เราจะเป็น chronotype แบบไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับอย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่อง genetics นะคะ อย่างเช่นคนที่เกิดช่วง fall หรือว่า winter เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น lark แล้วก็คนที่เกิดช่วง spring หรือ summer นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นนกฮูก อีก factor หนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องอายุ เด็กเล็กมักจะเป็น lark ค่ะ คือตื่นเช้าเล่นทั้งวันแล้วก็อยู่ได้ไม่ดึก พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นจะเป็นนกฮูก ตื่นสายมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ในช่วงวันหยุด แล้วก็ energy เนี่ยจะมาในช่วงบ่ายๆเย็นๆ แล้วก็จะง่วงหลังพ่อแม่นะคะ ซึ่งถ้าสังเกต pattern ของเด็กมัธยมเนี่ยนะคะ มันจะไม่เป็นไปตามจังหวะเวลาเรียนของเขานะคะ แล้วก็ เอ่อวัยรุ่นเนี่ยจะ peak ในความเป็นนกฮูกถึงอายุ ยี่สิบ แล้วก็จะค่อยๆกลับมาเป็น lark ทีละนิดหลังจากนั้น นอกจากนี้นะคะ เรื่องเพศก็จะมีผลกับ chronotype โดยเฉพาะในช่วงครึ่งชีวิตแรกนะคะ ผู้ชายเนี่ยมีแนวโน้มไปในทางนอนดึกตื่นสาย มากกว่าผู้หญิงที่จะใช้ชีวิต ในช่วงเช้ามากกว่านะคะ แต่ว่าความแตกต่างนี้เนี่ยจะหายไปตอนช่วงอายุ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี จะมีแนวโน้มนอนเร็วตื่นเช้ามากกว่าสมัยเป็นเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเด็กมัธยมนะคะ แล้วก็มหาลัยเนี่ยมักจะเป็นนกฮูก ส่วนคนที่อายุมากกว่า หกสิบ และต่ำกว่า สิบสอง ปีจะเป็น lark นะคะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยจะมีความเป็นนกฮูกมากกว่าผู้หญิง แต่ส่วนมากค่ะไม่ว่าจะอายุอะไรหรือเพศอะไรนะคะ เอ่อจะไม่เป็น strong lark หรือ strong owl นะคะ แต่จะเป็น third bird คือจะเป็นตรงกลางของทั้งสองอัน คราวนี้นะคะไม่ว่าเราจะเป็น chronotype แบบไหนเนี่ยทุกคนจะมี สาม ช่วงใน หนึ่ง วันนะคะ คือจะเป็นช่วง peak เอ่อเป็นช่วงที่เราคึกที่สุด ช่วง trough นะคะ T R O U G H เป็นช่วงที่อารมณ์ energy เนี่ยตกลงมา แล้วก็จะเป็นช่วง rebound นะคะ คือช่วงที่อารมณ์ energy เนี่ยดึงตัวกลับขึ้นไป เอ่อถ้าเกิดเราเป็น lark หรือ third bird นะคะ เราจะเรียง pattern ตามนี้ค่ะ คือ peak trough rebound แต่ถ้าวันนี้เราเป็นนกฮูกนะคะ เราจะมี pattern กลับกันนะคะ คือจะเป็น recovery trough แล้วก็ peak นะคะ คราวนี้เนี่ยเพื่อนนักวิจัยของ Daniel H. Pink นะคะ ได้ไปวิเคราะห์การใช้เวลาของศิลปิน นักเขียนนักประดิษฐ์นะคะ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนนะคะ ตั้งแต่เจนออสติน แจ็คสันโพล็อกนะคะ แล้วก็เขียนเป็นหนังสือชื่อ Daily Rituals How Artists Work นะคะ แล้วก็ เขาได้ยกตัวอย่างนะคะของคนที่มี pattern ที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นนักแต่งเพลงชาวรัสเซียนะคะ ชื่อปีเตอร์ไชคอฟสกี้เนี่ยเขานะคะจะตื่นตอน เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้า แล้วก็จะอ่านหนังสือ ดื่มชา เดินเล่นนะคะ แล้วก็ตอน เก้าโมงครึ่งเนี่ยเขาจะไปที่เปียโนเพื่อแต่งเพลง สองถึงสาม ชั่วโมง นะคะ หลังจากนั้นก็จะทานมื้อเที่ยง แล้วก็จะไปเดินเล่นในช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าไชคอฟสกี้เนี่ยเขาเชื่อว่าการเดินเล่นนะคะ ซึ่งบางทีเขาเดินเล่นถึง สอง ชั่วโมงเลยเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นต่อความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็พอถึงตอน หกโมงเย็น เขาจะกลับมาทำงานต่ออีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะไปกินมื้อเที่ยงตอน สองทุ่ม ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีถัดมานะคะ ก็มีนักเขียนชื่อ Joyce Carol Oates นะคะ เขาก็ทำตารางคล้ายๆกันค่ะ คือเริ่มเขียนตอน แปดโมงถึง แปดโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็ รันยาวเลยนะคะ จนถึงบ่ายโมงเพื่อทานข้าว แล้วก็จะเบรกต่อนะคะ แล้วก็จะทำงานอีกทีนึงเนี่ย คือตอนบ่ายสี่โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ทานข้าวเย็นนะคะ ซึ่งเอ่อซึ่งทั้ง ไชกอฟสกี้นะคะ แล้วก็โอ๊ตเนี่ยเขาใช้เวลาเป็น pattern peak trough แล้วก็ rebound นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่ใช้ pattern เวลาอีกแบบนะคะ ก็จะเป็นนักเขียนนวนิยายชาวฝรั่งเศสนะคะ ชื่อ กาสตาฟ ฟลูแบร์นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้เวลาเอ่อส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในบ้านของคุณแม่นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่ตื่นก่อน สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในการอาบน้ำแต่งตัว สูบไพป์นะคะ แล้วก็ สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็จะลงมาเจอครอบครัวที่ห้องอาหารเพื่อทานมื้อเช้า ซึ่งก็จะเป็นมื้อที่ควบเช้าและเที่ยงนะคะ แล้วก็จะสอนหลานค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายในการพักผ่อนอ่านหนังสือนะคะ หนึ่งทุ่มเนี่ยจะทานมื้อเย็น แล้วก็จะนั่งคุยกับคุณแม่ค่ะ จนถึงเวลาที่คุณแม่เข้านอนตอน สามทุ่ม นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเขียนงานนะคะ ซึ่งเวลาของฟลูแบร์เนี่ยนะคะ จะเป็นทิศทางตรงกันข้ามกับเคสแรกนะคะ คือเขาจะใช้เวลาเป็น recovery trough แล้วก็ peak นะคะ ซึ่งใน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด creator ในหนังสือเนี่ยนะคะ เขาได้บอกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมี pattern เป็น peak trough recovery นะคะ คือจะทำงานจริงจังในช่วงเช้า แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรในช่วงบ่าย แล้วก็จะ rebound กลับมาทำงานต่อเนี่ยนะคะ ในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ ในขณะที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะคะ คือจะ recovery ในตอนเช้า แล้วก็จะเริ่มทำงานในช่วงดึก นะคะ แล้วก็อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลักษณะเฉพาะหรือว่าหาข้อมูลได้ไม่มากพอที่จะระบุว่าเป็นอันไหนนะคะ แล้วก็ทุก สาม pattern ของ peak trough rebound นะคะ จะเจอ หนึ่ง คนที่เป็น rebound trough peak คราวนี้นะคะ มันเกี่ยวอะไรกับเรานะคะ เราเอามา apply ยังไงได้บ้างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ให้เราเอางานสำคัญที่จะต้องใช้ความคิดเยอะๆ มาอยู่ในช่วง peak นะคะ แล้วก็เอางานที่สำคัญรองลงมาเนี่ยมาอยู่ในช่วง rebound อย่าทำงานที่เป็นงาน routine ซ้ำซากจำเจในช่วง peak นะคะ เช่นถ้าวันนี้เราเป็น lark หรือ third bird นะคะ ช่วงเช้าคือเวลาที่ดีที่สุดในการทำงานที่จะต้องใช้ความคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ช่วง trough หรือช่วงที่ energy มันต่ำๆนะคะ ให้เอามาทำงาน routine แทน เช่นตอบอีเมลนะคะ ในทางกลับกันถ้าเป็นนกฮูกนะคะ ควรทำงานสำคัญสำคัญในช่วงเย็นๆค่ำๆ ข้อที่สองค่ะ คือ be aware นะคะ อย่างเช่นถ้าวันนี้เรามี pattern เป็นนกฮูก แต่จะต้องไปประชุมตอนเช้าตรู่นะคะ ซึ่งสมองเรายังไม่ตื่นดีนะคะ เราควรจะต้องมีมาตรการป้องกัน คือคืนก่อนหน้านี้ให้ list ไปเลยว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมในตอนเช้ามีอะไรบ้าง ก่อนเข้าไปนั่งในห้องประชุมนะคะ อาจจะเดินเล่นข้างนอกสัก สิบ นาที หรือทำสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆ เช่นซื้อกาแฟให้เพื่อนร่วมงาน ช่วยยกของนะคะ เพื่อเป็นการบูสต์อารมณ์เราขึ้นมา แล้วก็ระหว่างประชุมให้ตื่นตัวเข้าไว้นะคะ เช่นใครถามคำถามเรา อาจจะให้ทวนคำถามก่อนตอบว่าเราเข้าใจถูกต้องไหม ข้อที่สามนะคะคือ work the margins คือเราอาจจะ control เรื่องใหญ่ๆไม่ได้นะคะ เช่นออฟฟิศเนี่ยอาจจะมีเวลาเข้างานที่แน่นอน แล้วก็อาจจะขัดกับ pattern เวลาของเรา แต่ลองปรับเรื่องเล็กๆดูนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเป็น Lark หรือ Third Bird ที่มีเวลาว่าง หนึ่ง ชั่วโมงตอนเช้า อย่าเล่นมือถือเรื่อยเปื่อยหรืออย่าเปิดอีเมลนะคะ แต่ว่าให้เอา หกสิบ นาทีนั้นเนี่ยไปทำงานที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ลองบริหารจัดการกับเจ้านายดูนะคะ เช่นเราอาจจะบอกเจ้านายอย่างนุ่มนวลค่ะว่าเราเนี่ยทำงานได้ดีที่สุดในช่วงไหน โดยเอาผลประโยชน์บริษัทเป็นที่ตั้งนะคะ เช่นเราเนี่ยทำงานเสร็จมากที่สุด Productive ที่สุดในตอนเช้า เพราะฉะนั้นอาจจะขอเจ้านายว่าอยากจะให้มีการประชุมน้อยลงในช่วงก่อนเที่ยงนะคะ หรือว่าในช่วงวันหยุดเนี่ยลองปรับเวลาให้ตรงกับ Chronotype ของเราเพื่อ maximize ผลลัพธ์นะคะ เช่นถ้าเราเป็น third เป็น Lark นะคะ แล้วก็กำลังที่จะเขียนนิยายนะคะ ให้เราเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็เขียนถึงบ่ายโมง แล้วก็เอาการช้อปปิ้งไปอยู่ตอนบ่ายนะคะ เอาการซักผ้าทำเรื่องจิปาถะเนี่ยโยกไปตอนบ่ายแทน ข้อที่สี่นะคะ ก็คือการ take a nap นะคะ คือควรจะมีการงีบถ้าเราทำได้ โดยตั้งเวลาไว้ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ในช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามโมง แต่ถ้าเกิดเอาช่วงแบบเป๊ะๆเลยว่าควรจะ take a nap ตอนไหนก็คือ เจ็ด ชั่วโมงหลังตื่นนอนนะคะ คราวนี้เนี่ยทำไมจะต้อง nap ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เอ่อ เพราะว่าถ้าวันนี้เราตั้งการงีบแค่ ห้า นาทีนะคะ มันก็สั้นเกินไปในการที่จะลดความเหนื่อยล้านะคะ ถ้าเรา nap เอ่อ สิบ นาทีนะคะ มันจะได้ผลลัพธ์เชิงบวกเนี่ยต่อเนื่อง สาม ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเรา nap เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ มันจะเกิดผลลัพธ์ที่แย่ตามมานะคะ คือมันจะเกิดอาการรู้สึกมึนอึนหลังตื่นนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา nap ที่ดีที่สุดก็คือ สิบถึงยี่สิบ นาที แต่ว่า ideal เนี่ยคือ ยี่สิบห้า นาที เพราะว่าปกติเราจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีในการที่เริ่มเคลิ้มหลับไป ข้อที่ห้านะคะ เวลาในการหาหมอที่ดีคือช่วงก่อนเที่ยงนะคะ เอ่อ ในหนังสือได้บอกว่าช่วง trough นะคะ อย่าไปโรงพยาบาลเพื่อหาหมอ นักวิจัยที่ Duke Medical Center นะคะ ได้รีวิวการผ่าตัด เก้าหมื่น เคส เพื่อหา anesthetic adverse event นะคะ คือเป็นการหาความผิดพลาดที่วิสัญญีแพทย์เนี่ยได้ทำแล้วก็ก่อให้เกิดผลเสียแก่คนไข้นะคะ สิ่งที่ค้นพบก็คือในช่วง trough นะคะ ประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่เนี่ย มักจะเกิด adverse effect นะคะ เอ่อ ปัญหาที่เจอในช่วง เก้าโมงเช้าเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนปัญหาที่เจอในช่วงบ่ายสี่โมงจะมีประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการผิดพลาดจากการให้ยาสลบในช่วง trough จะมากกว่าช่วงพีคถึง สี่ เท่านะคะ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ ในการ เอ่อ ตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อตรวจหามะเร็งลำไส้นะคะ มีงานวิจัยหนึ่งนะคะ เขาได้พบว่า เอ่อทุก หนึ่งพัน ของการตรวจ ส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะ พบว่าทุกหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านไป การส่องกล้องเนี่ยจะพลาดในการเจอติ่งเนื้องอกที่ลำไส้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวอย่างเช่นตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ หมอเนี่ยโดยเฉลี่ยจะพบ เอ่อติ่งเนื้องอกนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่พอเป็นตอนบ่ายสองนะคะ มันจะเจอไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่เจอในตอนเช้า ทั้งๆที่คนไข้เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันนะคะ Daniel H. Pink ก็เลยบอกว่าตั้งแต่เขาเจองานวิจัยเหล่านี้นะคะ เวลาที่เขานัดหมอเนี่ยเขาจะไปก่อนเที่ยงนะคะ ซึ่งพอแนนได้อ่านเล่มนี้แนนก็รู้สึกว่าก็จะทำตามเช่นกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากทิปดีๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีตอนเช้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้ดื่มน้ำเป็นอย่างแรกหลังตื่นนอนนะคะ เพื่อเป็นการ rehydrate คือคืนน้ำสู่ร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นการควบคุมอาการปวดท้องหิวในตอนเช้า แล้วก็ทำให้ตื่นนะคะ ข้อที่สองก็คืออย่าดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอน นะคะ เขาบอกว่าตอนที่เราตื่นนอนนะคะ ฮอร์โมนเนี่ย ร่างกายจะมีการปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือว่าฮอร์โมนเครียดเพื่อกระตุ้น แต่การที่เราใส่กาเฟอีนเข้าไปนะคะ มันจะเป็นการแทรกแซงการผลิตคอร์ติซอล เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟทันทีแทบไม่ได้กระตุ้นให้ตื่นนะคะ แล้วก็แย่ไปกว่านั้นเนี่ย การดื่มกาแฟตอนเช้านะคะ จะเป็นการเพิ่มการต่อต้านคาเฟอีนด้วย ทำให้เราเนี่ยจะต้องดื่มเพิ่มระหว่างวันเพื่อให้ได้ประโยชน์จากกาแฟนะคะ เขาก็เลยบอกว่าทางที่ดีก็คือดื่มกาแฟแก้วแรกนะคะ หนึ่งชั่วโมงถึง เก้าสิบ นาทีหลังตื่นนะคะ เพื่อให้คอร์ติซอลเนี่ย peak ไปก่อน แล้วก็กาแฟเนี่ยจะได้สร้าง magic ของมันนะคะ แล้วก็ส่วนช่วงบ่ายนะคะ กาแฟเนี่ยควรจะดื่มประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่คอร์ติซอลเนี่ยมันจะตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่สามก็คือให้เราเนี่ยไปเจอแดดในตอนเช้านะคะ เขาบอกว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะไม่เหมือนหลอดไฟนะคะ เหมือนกับมันจะมีสเปกตรัมของสีเนี่ยที่มันกว้างกว่า แล้วก็พอมันกระทบตานะคะ มันจะส่งสัญญาณไปที่สมองให้มันหยุดผลิต sleep hormone นะคะ แล้วก็ผลิต alertness hormone ขึ้นมาแทนนะคะ ก็หวังว่า อี พี นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ย มี peak performance ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ